ครับก็สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนสร้าง เตาเผาที่เผาได้เร็วมากๆเลยนะครับ นี่เลยครับ ก็เผาได้เร็ว มากๆเลยนะครับ ก็คลิปนี้ผมเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ
ครับก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับโอเค ก็ให้เราวางบล็อกนะครับแล้วก็ทำให้ piston หันมาด้านนี้นะครับโอเค มันหันหน้าไปด้านนั้นนะครับแล้วก็ต่อมาเลยครับ เว้นไว้หนึ่งบล็อกนะครับโอเคก็นับไปนับตรงนี้เป็นช่องที่หนึ่งนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเคครับ แล้วก็วางอันนี้ขึ้นมาครับหนึ่งบล็อกแบบนี้โอเค เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราวางเตาไว้นะครับตรงนี้นับขึ้นมาครับนับเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเคครับ สิบสองแล้วก็ให้เราต่อบล็อกไปด้านข้างนะครับแล้วก็วางพิสตันให้มันหันหน้ามาด้านนี้นะครับ โอเคเลย โอเคเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรา ต่อบล็อกตรงนี้ไว้นะครับ เว้นออกเว้นตัวนี้ห่างออกมานะครับหนึ่งบล็อกครับก็โอเคต่อยาวมาเลยครับ โอเคผมต่อเลยมานิดนึงนะครับ โอเค ก็ มาต่อเตากันต่อนะครับ ก็ นับตรงนี้เป็นเป็นหนึ่งนะครับ โอเค ก็อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ก็หนึ่งแล้วนะครับก็สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเหมือนเดิมเลยนะครับก็เพราะว่าพิสตันมันดันได้สิบสองบล็อกนะครับ โอเคเมื่อได้สิบสองแล้วนะครับก็ ให้เรานะครับวางพิสตันหันหน้าลงนะครับ นี่แบบนี้เลย จะสังเกตได้ว่านะครับก็คือพิสตันนะครับมันจะ มันจะเว้นหนึ่งช่องทุกอันเลยนะครับนี่อันนี้ก็เว้นหนึ่งช่องตรงมุมอันนี้ก็เว้นหนึ่งช่องตรงมุมยกเว้นตรงนี้ที่เดียวนะครับจะไม่เว้นนะครับ โอเค ก็เราก็นับมาอีกแล้วครับ หนึ่ง โอเคต่อลงมาจนถึงตรงนี้นะครับก็เว้นไว้หนึ่งอันเหมือนเดิม เว้นไว้เว้นไว้นะครับเว้นมุมทุกอันเลยยกเว้น ยกเว้นมุมนี้มุมเดียวนะครับโอเค มาครับ ก็เรามาต่อวงจรกันเลยนะครับให้เรานะครับ ทำให้ตรงนี้เป็น สามเหลี่ยมนะครับ เป็นแบบ เป็นบล็อกเป็นบล็อกแบบนี้นะครับโอเคเป็นเราจะทำ redstone ไฟกระพริบนะครับก็วาง repeater ให้มันหันหน้าไม่ได้นู่นนะครับ แล้วก็ติ๊กสองครั้งครับหนึ่ง สองโอเค เสร็จแล้วนะครับก็ให้เราวาง redstone torch ตรงนี้วางคันโยกตรงนี้นะครับแล้วก็วาง redstone ตรงนี้ มันก็จะกระพริบนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ต้องติ๊กสองครั้งนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราต่อ redstone มานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้นะครับหนึ่งบล็อก แล้วก็วาง redstone นี่ เดี๋ยวเราต้องปิดอันนี้ไว้นะครับ ไม่ให้มันกระพริบนะครับ วางบล็อกวางอันนี้ แล้วก็วางอันนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะต่อขึ้นไปนะครับ โอเค ก็ต่อขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็อันสุดท้ายชั้นสุดท้ายนะครับ ก็ให้เราทำแบบนี้ครับ นี่นะครับ มันจะตัวนี้นะครับ มันจะดับอยู่นะครับ ก็ให้เราวางตรงนี้นะครับ มันก็จะติดนะครับ โอเค แล้วเราก็เลี้ยวมาใส่พิสตันตัวนี้นะครับ นี่มันก็จะดันแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาเรื่อยๆเลยนะครับ จนถึงตัวนี้นะครับ นี่มันจะมาสิ้นสุดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ redstone repeater นะครับ ไป แล้วก็ติ๊กสอง หนึ่งครั้งครับ โอเค ไม่ใช่สองครั้งนะ หนึ่งครั้ง ติ๊ก โอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราโยงขึ้นมาด้านตรงนี้นะครับ นี่เลย ตรงนี้ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็ทำทางให้มัน ทาง ทางให้ redstone ลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำแบบวนๆเอานะครับ ผมทำให้มันวนๆลงมาแบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ เอ่อ ไม่ต้องปวดหัวมากนะครับ โอเค แล้วก็วนมาเลยครับ วนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอเค โอเคครับ เมื่อถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ให้เราเอ่อวาง redstone repeater นะครับ นี่มันก็จะติดนะครับ ก็แล้วก็ติ๊กสองครั้งครับ ไม่ไม่ใช่สองครั้ง ครั้งเดียวพอนะครับ โอเค ติ๊กหนึ่งครั้ง โอเค ก็โยงมาตรงนี้ครับ นี่มันก็จะดันนะครับ มันมันก็จะดัน เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ต่อ redstone ออกมานะครับ จากตรงนี้ จากตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวนี้ ผมอธิบายผิดนะครับ โอเค ต่อยาวมาครับโอเคมาจนถึงตัวนี้นะครับ แล้วก็วาง redstone repeater ไปนะครับ แล้วก็ติ๊กหนึ่งครั้งครับ โอเค เท่านี้เราก็วางวงจรเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลองเปิดใช้งานดูนะครับ มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค เราทำวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาทำที่สำหรับใส่ของแล้วก็เผาของนะครับ โอเค ให้เราวาง hopper ตรงนี้สองอันนะครับ โอเค แล้วก็วางกล่องตรงนี้สองอันนะครับ เพื่อที่ให้ไอเทมนะครับ เข้าเตาได้ทันนะครับ โอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็น เป็นเชื้อเพลิงนะครับ โอเค hopper จะหันหน้าเข้าหาเตาตรงนี้เป็นการเติมเชื้อเพลิงนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ hopper หันลงด้านบนเตานะครับ จะเป็นการเติมอของที่เราจะเผานะครับ โอเค แล้วก็เรามาด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะวางสี่อันเลยนะครับ เพื่อที่อของที่เผามาแล้วนะครับ จะได้ดูดทันนะครับ โอเค ก็เราก็วางกล่องก่อนเลยนะครับ สอง สาม สี่ แบบนี้เลยนะครับ อืม ก็เราก็ขุด มาวาง hopper ให้มันหันหน้าเข้ากล่องนะครับ โอเค นี่แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ขุดลงมาอีกนะครับ เพื่อให้มันไปรวมที่กล่องกล่องเดียวนะครับ โอเค ก็วางกล่อง แล้วก็ทำให้มันไหลเข้าไปที่กล่องกล่องเดียวนะครับ เวลาเราเผาของ โอเค เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้ให้ดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอาอะไรมาเผาดี เอา เอาแร่นะครับผมจะเอาแร่ ไม่ดีกว่า เอา อันนี้ดีกว่านะครับ โอเค เอาเนื้อหมูนะครับมาเผา แล้วก็เชื้อเพลิงนะครับ จะเอาเป็นถ่านหรือว่าลาวาก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาถ่านนะครับ ถ่านถ่าน ใช้เชื้อเพลิงอะไรก็ได้นะครับ เป็นเชื้อเพลิงที่ได้อยู่ได้นานนิดนึงนะครับ อย่างเช่นถ่าน หรือไม่ก็บล็อกถ่านนะครับ ก็ให้เราเปิดใช้งานเครื่องก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เรามาด้านบนนี้ก่อนนะครับ ให้เราเติมสิ่งที่เราจะเผาเข้าไปนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาเติมอันนี้ เชื้อเพลิงนะครับ ก็เติมเข้าไปแล้วครับ ก็ถ่านนะครับ ถ้าเผาผมแนะนำให้อัดบล็อกมาเผานะครับ มันจะได้อยู่ได้นานขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในการทำ เครื่องเตาเผาขนาดใหญ่นะครับ ก็ เราจะยังไม่ได้อันนี้ในทันทีเลยนะครับ แต่ว่ามันถ้า ถ้าเตาที่เราเผาล่าสุดนะครับ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ของก็จะไหลเข้านะครับ โอเค ถ้ามันมาถึงแล้ว เราก็จะได้รัวๆเลยนะครับ โอเค นี่ครับ เราก็ได้รัวๆเลยนะครับ ก็ของจะไหลเข้ากล่องสองกล่องนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไหลเข้ามาในนี้นะครับ ซึ่งก็เผาได้เร็วมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิด แล้วก็ให้ดูนะครับว่ามันเผาอยู่นะครับ โอเค นี่ครับก็วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้จนจบนะครับ ก็ขอบคุณครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ